สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอยู่กันอีกแล้วนะครับ กับมาร์คตำรวจแอลเอนะครับ ก็มีคำถามหนึ่งนะครับ จากทางบ้านถามมาว่า พี่มาร์คแนะนำอันไหนครับ Benelli Super Nova กับ Remington 870 นะครับ ผมต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า 2 อันดีทั้ง 2 อันเลยนะครับ แต่ส่วนตัวเนี่ย ซึ่งผมใช้ Benelli เอ้ยผมใช้ Remington 870 เนี่ยมานานพอสมควรนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมอายุ 31 ผมซื้อ Remington 870 มาเนี่ย ตั้งแต่ผมอายุ 18 นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ Remington 870 ตอนนั้นเนี่ย Remington เนี่ยเขาทำปืนออกมาแล้วก็ติดเฟอร์นิเจอร์ของ Magpul มาด้วยครับ เดี๋ยวนี้ก็ไม่รู้ยังทำอยู่หรือเปล่านะครับ ก็ Remington เป็นปืนที่ดีนะครับ เป็นปืนที่ดี ก็ได้เหล็กคุณภาพที่ดีนะครับ ผมโชคดีว่าปีที่ผมซื้อเนี่ย Remington ยังไม่ค่อยพบเจอปัญหาอะไรมากเท่า 2-3 ปีที่แล้วนะครับ ที่ว่ามีการล้มละลายนะครับ แล้วตอนนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าปืน Remington เนี่ย ผมจะไม่แนะนำเลยให้ใครซื้อเลยนะครับ ถ้าเกิดคนที่จะซื้อปืน Remington ปืนลูกซอง Remington เนี่ย อันนี้ต้องคิดดูดีๆนะครับ เมื่อก่อนเพราะว่าสิ่งที่เจอมากในปืน Remington ก็คือการเคลือบผิวมาที่ไม่ดีที่เป็นสนิมนะครับ แล้วการขัดเงาขัดอะไรกับชิ้นส่วนภายในมาที่ไม่ดีทำให้มันเกิดอาการติดขัดนะครับ อย่างที่เจอกันมากๆเลยคือยิงไปปุ๊บแล้วกระชากไม่กลับนะครับ เหมือนน่าจะปลอกบวมหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ กระชากกระชากกระชากด้วยแรงธรรมดาเนี่ยไม่กลับจะต้องกระชากลงมาแบบด้วยความแรงพอสมควรนะครับ คือแล้วก็ที่ใช้มาเนี่ย Remington ตัวนี้ที่ผมมีอยู่ส่วนตัวเนี่ยมันเป็นตัว Express Model นะครับ Remington เนี่ยมันจะมีอยู่ 3 tier นะครับ มี Express Wingmaster แล้วก็ Police Magnum นะครับ ซึ่ง Police Magnum เนี่ยจะเป็นตัวที่มันเทียบได้กับปืนแต่งปืนที่ถูก refine มาสูงสูงที่สุดแล้วนะครับ เหมาะสำหรับเจ้าหน้าที่นะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจทหารที่ใช้ปืนค่อนข้างจะสมบุกสมบัน เพราะหนึ่งนะครับ ตัว Police Magnum เนี่ย ซึ่งเป็นตัวที่กรมตำรวจของผมเนี่ย เป็นตัวเดียวที่เขาอนุมัตินะครับสำหรับ Remington Police Magnum เท่านั้น มันมากับ Trigger Guard นะครับที่เป็นเหล็กนะครับ การเคลือบผิวที่เป็น Parkerize Parkerize เนี่ย ถ้าเกิดคนเล่นปืน191จะรู้ว่า Parkerize มันอาจจะขึ้นรอยง่ายมากนะครับ Parkerize ขึ้นรอยง่ายมาก แต่เรื่องการทนทานต่อสนิมเนี่ย มันก็เป็นปืนที่มันเป็นการเคลือบที่ดีมากนะครับ ทนมากไม่ได้เป็นอะไรที่สวย แต่สมบุกสมบันมากนะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนภายในของ Police Magnum เนี่ยจะถูกปัดเงามานะครับ คือ ปืนกระบอกเนี่ย Police Magnum เมื่อเทียบกับ Express แล้วมันจะมีการที่มันจะผ่านช่างปืนมามากกว่าตัว Express ซึ่ง Express เนี่ย ชิ้นส่วนออกมายังไงเขาก็ประกอบประกอบประกอบออกไปขายเลยนะครับ มันก็เหมือนปืนกับแบบเขาเรียกว่า factory line ทั่วไปนะครับ ราคาถูกนะครับ ถามว่าดีใช้ได้ไหมเหมาะสำหรับ home defense หรือว่าการเฝ้าบ้านไหมดีครับ แต่สำหรับงานตำรวจเนี่ย ถ้าในปัจจุบันเนี่ยผมแนะนำนะครับ ถ้าคุณเป็นตำรวจหรือทหาร คุณอยากจะมีปืนลูกซองเอาไว้ส่วนตัวเพื่อปฏิบัติหน้าที่ ถ้าคุณอยากได้ Remington เพราะว่าคุณฝึกปืน Remington 870 มาเนี่ย ผมแนะนำให้หาไม่ Wingmaster ก็ให้เป็น Police Magnum นะครับ Express เนี่ยพยายามห่างๆไว้นะครับ เพราะว่าถ้าเราจะใช้สมบุกสมบันแล้วเนี่ย ไปในทางที่มันแบบเป็นโมเดลที่แต่งมากขึ้นดีกว่านะครับ เป็นโมเดลที่ผ่านช่างปืนมามากกว่านั้นดีกว่านะครับ คือสรุปง่ายๆเลยครับ วันนี้ก็คือถ้าเกิดผมจะต้องแนะนำระหว่าง Benelli Supernova กับ Remington 870 ซึ่งถ้าเราพูดกัน Remington 870 ถ้าหา Police Magnum หรือ Wingmaster ไม่ได้ ให้ไป Benelli Supernova ครับ เพราะว่า Benelli เนี่ย ใครๆก็รู้ว่าอย่าง Benelli M4 เนี่ย เป็นปืนลูกซองออโต้ที่ดีมาก semi-auto ที่ดีมากนะครับ ถ้าไป Benelli Super Nova ได้ก็จะดีนะครับ ถ้าเกิดชอบปั๊มนะครับ ถ้า semi-auto อ่ะ semi-auto ตอนเนี้ยในอเมริกามี 2 รุ่นอยู่ที่ดังนะครับ ซื้อแล้วก็ไม่น่าจะเสียใจนะครับ ไม่น่าเสียดายทีหลัง ก็คือ Benelli M4 นะครับ แล้วก็ Beretta 1301 1301 นะครับ ตัว Tactical ผมแนะนำเป็นตัว Tactical นะครับสำหรับเจ้าหน้าที่ตำรวจ หรือว่าคนที่จะใช้เฝ้าบ้านเนี่ย ผมแนะนำ Beretta 1301 Tactical นะครับ หรือไม่ก็ Beretta A 300นะครับ Ultima Patrol ตัวนี้ก็จะดีมาก เป็นลูกซองที่ยิงเร็วมากนะครับ เป็นตัวที่เขาว่ากันว่าเป็นตัวที่ราคาถูกกว่าของ Beretta 1301 นะครับ ถนัดแบบไหนก็ลองกันนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือคุณซื้อปืนลูกซองมา ปืนลูกซองแบบ pump action เนี่ย ไม่ใช่มันไม่ขัดนะครับ ผมเองสถานการณ์จริง เจอโจรที่มีปืนจริง ขัดมาแล้วนะครับ <laughs> ขัดมาแล้วนะครับ อันนี้ คือคุณจะใช้ปืนลูกโม่ ปืนลูกโม่ก็ขัดได้ครับ มันมีโอกาสในการขัดอยู่นะครับ Bolt Action Rifle มันก็มีการ malfunction ของมัน Pump Action Shotgun ก็มีการ malfunction ของมันเองนะครับ อย่าใช้ข้อนี้ว่าปืนคุณเน่ยเป็น manual การขัดน้อย ไม่ต้องฝึก คุณต้องฝึกครับ แล้วปืนที่เป็น manual พวกนี้คุณต้องรู้ด้วยว่าการขัดของมันเป็นยังไง คุณจะได้ฝึกเคลียร์อย่างนั้นนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ ถ้าเกิดมีคำถามอะไรก็ฝากไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับ วันนี้ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝาก subscribe ด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ